มาเก็งโจทย์ TOEIC ประจำวันกันนะฮะเหมือนเดิมเฉลยเร็วๆก่อนสำหรับคนใจร้อนนะครับตอบเป็นข้อมดน้อย an นะฮะข้อนี้จริงๆก็ไม่ได้ยากมากแต่อาจจะต้องจำศัพท์ให้ได้นะครับ นักเรียนสังเกตนิดนึงว่าช่องว่างเนี่ยอยู่หน้าคำนามคือคำว่า collection แปลว่า collection อะสิ่งที่เราสะสมเอาไว้อะไรเงี้ยนะครับ ช่องว่างอยู่หน้าคำนามก็ต้องเป็น adjective ไง ยกตัวอย่างเหมือนนักเรียนพูดว่า a beautiful woman b e a u a beautiful woman a beautiful woman ผู้หญิงคนนั้นเป็นผู้หญิงที่สวยนะอะไรเงี้ยผู้หญิงสวย adjective สามารถวางไว้หน้าคำนามแบบนี้ได้ถูกปะนะครับ อันนี้ก็ลักษณะเดียวกันนะครับ เปลี่ยนจาก a beautiful woman เป็น a แล้วก็ complete collection นะฮะ นักเรียนจำไปเลยคำว่า complete เป็น verb ก็ได้เป็น adjective ก็ได้ ถ้าเกิดเป็น verb มันจะแปลว่ากรอกข้อมูล เติมให้เต็มอะไรเงี้ยถ้าเป็น adjective แปลว่าครบถ้วนนะครับ ตอบข้อ A นะ เดี๋ยวแปลให้ฟังก่อนนะ เขาบอกว่า Samantha เนี่ยจำเป็นจะต้องมีถ้วยชาเซตถ้วยชา vintage vintage แปลว่าเก่าแต่มีคุณค่าของโบราณแต่มีคุณค่านะฮะ คือเขาจำเป็นจะต้องมีเซตถ้วยชาแบบโบราณอีกเซตหนึ่งอะนะ ในการที่จะมี collection แบบ complete คือครบถ้วนสำหรับจัดแสดงโชว์ในห้องทานข้าว สื่อประมาณนั้นทำไมข้ออื่นผิดล่ะ KruBird B ผิดเพราะว่าเป็น verb เติม s ตำแหน่งที่หายไปไม่ใช่ verb เพราะมันอยู่หลัง a และหน้าคำนาม C cat ไม่ใช่ adjective นะครับทำไมไม่ได้ล่ะ KruBird บางคำเป็น adjective ก็ลงท้ายด้วย ing ต้องดูว่าฝรั่งใช้ไหม ถ้าฝรั่งไม่ใช้ก็ผิดนะครับ D dog ly เป็น adverb ตำแหน่งหน้าคำนามไม่ใช่ adverb นะครับ ตอบเป็น an ดูศัพท์นิดนึงเนาะ display แปลว่าสิ่งที่จัดแสดงได้ การจัดแสดง สิ่งที่จัดแสดง dining room คือห้องทานข้าวนะครับ คือ Samantha เขาสะสมเซตถ้วยชาหรือเซตภาชนะแบบเก่าแก่โบราณอะไรเงี้ยขาดไปเซตหนึ่งนะครับ ฝากคำคมทิ้งท้ายฮะเขาบอกว่า the wisdom comes from the complete understanding complete แปลว่าอะไรนะ ครบถ้วนนะฮะเขาบอกว่าภูมิปัญญาเนี่ยมันเกิดมาจากการเข้าใจและการยอมรับได้อย่างเต็มที่อย่างครบถ้วนนะฮะทั้งความเข้มแข็งและความอ่อนแอของเราทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนของเรานะฮะทั้งจุดแข็ง strengths และจุดอ่อน weaknesses ของเรานะฮะอย่าง KruBird เนี่ยจะมีจุดแข็งก็คือว่าจะเป็นคนค่อนข้างมีจินตนาการสูงเลยแต่งนิยายได้ แต่จะมีจุดอ่อนคือเป็นคนขี้เกียจนะฮะเป็นคนขี้เกียจดังนั้นตอนที่ KruBird แต่งนิยายเนี่ย KruBird เลยใช้ จุดแข็งและจุดอ่อนจุดอ่อนร่วมกันนะฮะ จุดแข็งคือมีจินตนาการเยอะครูเบิร์ตก็ใส่ จินตนาการไปเต็มที่ในนิยาย จุดอ่อนคือขี้เกียจครูเบิร์ตก็ปรับตัวโดยการที่ทยอยเขียนนะฮะ ครูเบิร์ตจะไม่เขียนทีเดียว ยี่สิบ หน้าวันเดียว แต่ครูเบิร์ตจะทยอยเขียนวันละ ห้าหก บรรทัดอะไรเงี้ยสะสมไปเรื่อยๆ ในที่สุดก็จบเป็น สอง เล่มใหญ่นะฮะดังนั้นการรู้จักจุดแข็งจุดอ่อนตัวเองเนี่ยมันช่วยให้ชีวิตสบายขึ้นนะนักเรียนลองไปหาดูว่าจุดแข็งจุดอ่อนคืออะไร ถ้าตอนนี้มีจุดอ่อนเป็น TOEIC ครูเบิร์ตช่วยได้นะครับโฆษณาแฝงนะฮะก็คือตอนนี้คอร์สของครูเบิร์ตมีทั้งหมด ห้า คอร์สย่อย คือให้มาจุกๆ แต่ใครรีบสอบเรียนได้ โดยให้เรียน TOEIC Go ให้จบแล้วไปสอบได้เลย เพราะมีการปูพื้น สอนเทคนิค สอนสูตรลัดนะฮะ เช่น ตรงกลางระหว่าง be wing be three have three ตอบลี่นะ หรือถ้าเกิดช่องว่างอยู่หลัง verb to be เป็น noun ได้แล้วเป็นอะไรที่อีก แล้วถ้าแปลไม่ออกจะตอบอะไรเงี้ย มีสอนหมดทั้งบูและบุญนะฮะ ใครรีบสอบเรียนนี้จบไปสอบได้เลย แค่ประมาณ สามสิบ กว่าชั่วโมง แต่ใครไม่รีบหรือเวลาเหลือมาทวน The Update มาดู The Update เพราะเป็นการเก็งโจทย์ว่าข้อสอบช่วงนี้ออกอะไร นักเรียนจะได้ไม่ต้องไปจำทั้งโลกไงนะฮะ เวลาเหลืออีกทำโจทย์ที่เหลือได้ มีโจทย์ครบชุด โจทย์เน้น grammar โจทย์เน้น vocab เยอะแยะมากมายเต็มไปหมด มูลค่าทั้งหมด หมื่นห้าพัน บาท แต่ตอนนี้มีโปรโมชั่นไม่ถึง สามพัน ก็ลงได้แล้วได้ครบทุกคอร์สเลย แถมนับเวลาแยกกันด้วย ลองถามผู้จัดการบุ๊กได้ทาง LINE ID at k u b e r t home และถ้าเกิดมีข้อสงสัยทางไวยากรณ์เกี่ยวกับวิชาการคอร์สที่เรียนไป ครูเบิร์ตเป็นคนตอบเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เดี๋ยวเจอกันในคอร์สเรียนเนาะหรือเจอกันใหม่ในคลิปเฉลยโจทย์แบบนี้ครั้งหน้านะครับ บ๊ายบาย